สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ค่ะ เคยลองนึกภาพตามไหมคะว่า ถ้าเรื่องราวประวัติศาสตร์จีนที่เราเรียนกันมาตลอดเนี่ย มันมีบทที่หายไป เป็นบทที่ว่าด้วยอารยธรรมยุคสำริดที่ล้ำสมัยมากๆ แต่แล้ววันหนึ่งก็หายวับไปเฉยๆ แบบไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทิ้งไว้แค่โบราณวัตถุรูปร่างหน้าตาประหลาดสุดๆ ที่ดูแล้วเหมือนหลุดมาจากโลกอื่นเลยค่ะ
ซึ่งบทที่ว่าเนี่ยมันมีอยู่จริงครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงซานซิงตุย แหล่งโบราณคดีในมณฑลเสฉวนของจีน ที่การค้นพบของมันเนี่ย ไม่ใช่แค่มาเติมบทที่หายไปนะครับ แต่มันแทบจะบังคับให้เราต้องเขียนประวัติศาสตร์จีนยุคแรกเริ่มกันใหม่เลยทีเดียว
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากทั้งรายงานการขุดค้นล่าสุด บทวิเคราะห์จากนักโบราณคดีทั่วโลก คือเราจะมาลองปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญนี้กัน ว่าคนพวกนี้คือใครทำไมของที่พวกเขาสร้างถึงได้น่าทึ่งขนาดนี้ แล้วก็ทำไมจู่ๆถึงหายไป
ฟังแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยดีกว่า ซึ่งต้องบอกว่ามันเหมือนพล็อตหนังมากๆ คือทุกอย่างมันเริ่มจากความบังเอิญล้วนๆเลย
ใช่เลยครับ เรื่องมันเริ่มในปี 1927 ชาวนาคนหนึ่งกำลังขุดลอกคูน้ำอยู่ตามปกติเลย แล้วจู่ๆจอบของเขาก็ไปเจอกับของแข็งๆ
อืม
พอขุดขึ้นมาดู ก็พบว่าเป็นวัตถุหยกสวยงามจำนวนมาก ตอนนั้นยังไม่มีใครเข้าใจความสำคัญของมันนะครับ รู้แค่ว่าเป็นของโบราณ แต่เหตุการณ์นั้นก็เหมือนกับการแง้มประตูบานเล็ก ๆ ให้โลกได้เห็นว่า ใต้ผืนดินตรงนี้มีบางอย่างซ่อนอยู่
แล้วประตูบานนั้นก็ถูกเปิดออกจนสุดในปี 1986 สินะคะ ตอนที่คนงานก่อสร้างไปขุดเจอสิ่งที่เรียกว่าหลุมบูชายัญ
ถูกต้องครับ แล้วไม่ใช่แค่หลุมเดียวนะครับ เจอทีเดียวสองหลุม แล้วของที่อยู่ในนั้นคือสิ่งที่ช็อกโลกโบราณคดีไปเลย
โห
ข้างในอัดแน่นไปด้วยโบราณวัตถุหลายพันชิ้น มีทั้งทองคำสำริดหยก งาช้าง คือมันเป็นเหมือนแคปซูลกาลเวลาที่ถูกฝังไว้เมื่อ 3,000 กว่าปีก่อน แต่สิ่งที่แปลกกว่านั้น คือสภาพของวัตถุเหล่านั้นครับ
แปลกยังไงคะ
ของส่วนใหญ่ โดยเฉพาะของชิ้นใหญ่ๆนะครับ ถูกทุบให้แตกหักอย่างตั้งใจ บางชิ้นมีร่องรอยการถูกเผาอย่างรุนแรง แล้วค่อยถูกนำมาฝังอย่างเป็นระเบียบ ไม่ใช่การโยนทิ้งสุ่มสี่สุ่มห้า
อ๋อ
การกระทำแบบนี้มันบอกเราชัดเจนเลยครับว่า นี่ไม่ใช่การทิ้งขยะหรือซ่อนสมบัติหนีสงคราม แต่มันคือส่วนหนึ่งของพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะคะ คือพวกเขาตั้งใจทำลายของที่ได้ล้ำค่าที่สุดของตัวเอง แล้วเอาไปฝังเนี่ยนะคะ ทำไมล่ะคะ มันเหมือนกับการลบความทรงจำของตัวเองเลยนะ
นั่นคือคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครตอบได้ชัดเจนครับ แต่มันทำให้การค้นพบนี้ยิ่งทวีความลึกลับเข้าไปอีก เพราะไม่เพียงแต่พฤติกรรมจะแปลกประหลาดนะ แต่รูปแบบศิลปะของวัตถุเหล่านี้ไม่เคยมีใครเห็นที่ไหนมาก่อนในจีนเลย
จริงเหรอคะ
ครับ มันแตกต่างจากศิลปะของราชวงศ์ซาง ซึ่งเป็นมหาอำนาจในยุคเดียวกันโดยสิ้นเชิง มันเหมือนกับเราเจออารยธรรมจากอีกโลกหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่ในใจกลางประเทศจีนเลย
พอพูดแบบนี้คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วพวกเขาเป็นใครกันแน่คะ คนที่สร้างของสุดอลังการพวกนี้ขึ้นมา
ปัจจุบันนักโบราณคดีค่อนข้างมั่นใจแล้วครับว่า นี่คือหลักฐานของอาณาจักรสู่ หรือชูคิงดัมโบราณ ซึ่งเคยมีบันทึกในพงศาวดารนะ แต่เราไม่เคยมีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมเลยจนกระทั่งการค้นพบนี้
อ๋อ คือเคยได้ยินชื่อกับไม่เคยเห็นของจริง
ใช่ครับ การมีอยู่ของซานซิงตุยมันทลายความเชื่อเดิมๆที่ว่าอารยธรรมจีนมีต้นกำเนิดและศูนย์กลางอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำฮวงโหทางตอนเหนือเท่านั้น แต่นี่คือการประกาศเลยว่า ที่ราบเฉียงตูทางตะวันตกเฉียงใต้ ก็มีอีกหนึ่งอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ และมีเทคโนโลยีสูงไม่แพ้กัน รุ่งเรืองอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน
เท่ากับว่าประวัติศาสตร์จีนไม่ได้มีพระเอกแค่คนเดียว แต่มีสองคนที่ยืนอยู่บนเวทีเดียวกันมาตลอดโดยที่เราไม่เคยรู้มาก่อน แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้น คือมันมีจุดที่ไปเชื่อมกับตำนานปรัมปราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นการเชื่อมโยงที่น่าทึ่งมาก ในพงศาวดารโบราณชื่อฮว่าหยาง มีการพูดถึงปฐมกษัตริย์ในตำนานของอาณาจักรสู่ ชื่อว่าฉันชง
ฉันชง
ครับ ซึ่งพงศาวดารบรรยายลักษณะเด่นของพระองค์ไว้ว่า มีดวงตาที่ยื่นโปนออกมา
แล้วมันก็ดันไปตรงกับลักษณะของหน้ากากสำริดขนาดมหึมาที่ขุดเจอ ซึ่งมีดวงตาที่โปนออกมาเป็นทรงกระบอกอย่างเด่นชัด โหขนลุกเลย
ใช่ไหมครับ
การที่วัตถุโบราณมันไปตรงกับตำนานที่เล่าต่อๆกันมาแบบนี้ ในวงการโบราณคดีเขามองเรื่องนี้ยังไงคะ เราจะเชื่อได้แค่ไหนว่ามันคือเรื่องเดียวกันจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แน่นอนว่าเราฟันธง100%ไม่ได้ แต่ความสอดคล้องมันน่าทึ่งเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญครับ คือหน้ากากที่มีลักษณะเฉพาะตัวแบบนี้ถูกพบเป็นจำนวนมาก ไม่ใช่ของชิ้นเดียว การตีความที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือ ชาวสู่สร้างภาพตัวแทนของบรรพบุรุษในตำนาน หรืออาจจะเป็นเทพเจ้าของพวกเขาขึ้นมา ซึ่งมีลักษณะทางกายภาพที่ไม่ธรรมดา แล้วเมื่อเวลาผ่านไป ลักษณะนั้นก็ถูกบันทึกกลายเป็นตำนานไป มันเป็นการยืนยันซึ่งกันและกันระหว่างหลักฐานและเรื่องเล่าได้น่าสนใจมาก
โอเค เข้าใจแล้วค่ะ แต่มันก็ยังเหลือปริศนาข้อที่ใหญ่ที่สุด อารยธรรมที่รุ่งเรืองขนาดนี้หายไปไหนคะ
หายไปแบบดื้อๆเลยครับ ประมาณช่วง 1,100 ถึง 1,200 ปีก่อนคริสตกาล เมืองซานซิงตุยก็ถูกทิ้งร้างไป
อ้าว ทฤษฎีก็มีหลายหลายมากครับ ตั้งแต่ภัยธรรมชาติรุนแรง เช่นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ที่เปลี่ยนเส้นทางแม่น้ำทำให้เมืองขาดน้ำ หรืออาจจะเกิดน้ำท่วมครั้งมโหฬาร บางทฤษฎีก็มองไปที่เรื่องสงคราม แต่ทฤษฎีที่น่าสนใจและมีหลักฐานสนับสนุนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ พวกเขาไม่ได้ล่มสลาย แต่ย้ายเมือง
ย้ายเมือง ย้ายไปไหนคะ
ย้ายไปตั้งศูนย์กลางแห่งใหม่ที่เมืองจินซาครับ ซึ่งอยู่ห่างออกไปแค่ประมาณ 40 กิโลเมตร
ใกล้ๆกันเลย
ใช่ครับ เพราะที่นั่นเราขุดพบโบราณวัตถุที่มีสไตล์ศิลปะ และเทคนิคการผลิตคล้ายกับที่ซันซิงตุ๋ยมาก โดยเฉพาะหน้ากากทองคำและวัตถุรูปดวงอาทิตย์ มันเหมือนกับการย้ายเมืองหลวงเพื่อเริ่มต้นใหม่
แต่คำถามก็คือทำไมต้องทำพิธีฝังสมบัติทั้งหมดของเมืองเก่าทิ้งไว้ด้วยล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ
ยิ่งคุยยิ่งลึกลับ เอาเป็นว่าเราพักเรื่องการหายตัวไปของพวกเขาก่อน ที่พูดมาทั้งหมดก็น่าทึ่งแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกตะลึงจริง ๆ ก็คือตัวโบราณวัตถุเองนี่แหละ โดยเฉพาะพวกหน้ากากกับศีรษะสำริดหน้าตามันแปลกมากเลยใช่ไหมฮะ แปลกจนหลายคนบอกว่า นี่คือศิลปะจากต่างดาวเลยทีเดียว ลักษณะเด่นคือใบหน้าจะดูเป็นเหลี่ยมเป็นมุม ดวงตาเป็นรูปอัลมอนด์ขนาดใหญ่ บางชิ้นมีลูกตาที่ยื่นออกมาเป็นทรงกระบอก แล้วก็มีหูที่ใหญ่เกินจริง เหมือนหูของสัตว์เลยครับ
โห
หน้ากากชิ้นที่ใหญ่ที่สุดกว้างถึง 1.3 เมตร หนักกว่า 65 กิโลกรัม คงไม่ได้สร้างมาให้คนสวมแน่ ๆ แต่คาดว่าน่าจะถูกนำไปสวมครอบบนเสาไม้โทเทมขนาดใหญ่ หรืออาจจะใช้ในพิธีกรรม โดยซือ หรือก็คือร่างทรงของบรรพบุรุษนั่นเอง
ตอนเห็นรูปครั้งแรกนึกว่าเป็นแค่รูปปั้นนะคะ แต่พอรู้ว่ามันคือหน้ากากที่เคยถูกสวมบนอะไรบางอย่าง มันให้ความรู้สึกที่ทรงพลัง แล้วก็น่าเกรงขามขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ครับ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ การวิเคราะห์ล่าสุดพบร่องรอยของเม็ดสีบนหน้ากากด้วย มีสีดำทาที่คิ้วและดวงตา
อืม
และมีสีแดงสดจากแร่ซินนาบา ทาไว้ที่ริมฝีปาก รูจมูก และรูหู เชื่อกันว่าเป็นการเปิดประสาทสัมผัสให้กับรูปเคารพ เพื่อให้สามารถได้ยิน ได้กลิ่นและลิ้มรสเครื่องเซ่นไหว้ได้
โห ละเอียดอ่อนมาก นอกจากสำริดแล้วก็มีของที่ทำจากทองคำที่น่าทึ่งไม่แพ้กันด้วย
แน่นอนครับ ชิ้นเอกเลยคือ คอทานทองคำยาวเกือบเมตรครึ่งทำจากแผ่นทองคำบริสุทธิ์ตีจนบางแล้วหุ้มแกนไม้ไว้
ค่ะ
บนผิวคอทาสลักลวดลายที่งดงามมาก เป็นรูปนกที่กำลังจะจับปลา และมีลายหัวลูกศรอยู่ด้วย นี่น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจสูงสุดทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ
สุดยอดเลย
แล้วยังมีหน้ากากทองคำแผ่นบางๆที่ทำขนาดพอดีเป๊ะสำหรับสวมทับบนศีรษะสำริดอีกชั้นหนึ่ง ลองนึกภาพตามสิครับ ศีรษะสำริดที่ดูน่าเกรงขามอยู่แล้ว พอสวมหน้ากากทองคำทับเข้าไปอีก มันจะดูศักดิ์สิทธิ์และเปล่งประกายขนาดไหนในพิธีกรรม
นึกภาพตามแล้วขนลุกเลยค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมคะ ยังมีของชิ้นที่คิดว่ามันหลุดโลกที่สุดแล้ว ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
สนสู้ครับ นี่คือโบราณวัตถุยุคสำริดชิ้นเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เคยพบมา สูงเกือบ 4 เมตร
4 เมตร
ใช่ครับ ตอนเจอก็อยู่ในสภาพแตกเป็นชิ้นๆนะครับ นักโบราณคดีใช้เวลาหลายปีมากในการค่อยๆ ประกอบมันกลับขึ้นมาเหมือนต่อจิ๊กซอว์สามมิติขนาดยักษ์เลย
แล้วต้นไม้นี่มันสื่อถึงอะไรคะ
มันคือจักรวาลวิทยาของพวกเขาในรูปแบบสามมิติเลยครับ นักวิชาการเชื่อว่านี่คือภาพจำลองของต้นฝูซางในตำนานจีนโบราณ ซึ่งเป็นแกนกลางของจักรวาล เป็นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์
อ๋อ
ตามตำนานเล่าว่าพระอาทิตย์มี10ดวง และจะผลัดกันขึ้นไปบนฟ้าทีละดวง โดยอาศัยอยู่บนต้นฝูซางในรูปของนก
ค่ะ
บนต้นไม้สำริดที่เราประกอบได้มีนกเกาะอยู่ 9 ตัว ส่วนยอดที่หักหายไป คาดว่าเคยเป็นที่อยู่ของนกตัวที่ 10 ซึ่งก็คือพระอาทิตย์ที่กำลังส่องแสงอยู่บนท้องฟ้านั่นเอง แล้วที่โคนต้นก็ยังมีมังกรขนาดใหญ่เลื้อยพันขึ้นด้วย มันเหมือนกับว่าเขายกเอาความเชื่อเรื่องจักรวาลของตัวเองทั้งหมดมาหล่อให้กลายเป็นสำริดชิ้นนี้
ไม่น่าเชื่อว่านี่คือของที่คนเมื่อ 3,000 ปีก่อนสร้างขึ้นมาได้ ยังไม่พอยังมีรูปปั้นขนาดเท่าคนจริงอีก
ใช่ครับ รูปยืนสำริดสูง 2.62 เมตร รวมฐานแล้วอ่ะเป็นรูปบุคคลสำคัญ อาจจะเป็นกษัตริย์หรือนักบวชสูงสุด ยืนอยู่บนแท่นรูปช้าง สวมอาภรณ์ที่หรูหรามาก แต่จุดที่คนงงกันมานานหลายสิบปีคือมือของเขาครับ มือทั้งสองข้างมีขนาดใหญ่ผิดสัดส่วน และกำเป็นวงกลมในลักษณะที่เหมือนกำลังถืออะไรบางอย่างที่ใหญ่และยาวอยู่ แต่ของชิ้นนั้นมันหายไป
แล้วตอนนี้เรารู้หรือยังคะว่าเขาถืออะไร
พอจะเดาได้แล้วครับ จากการค้นพบใหม่ๆที่หลุมอื่น เราเจอกับรูปปั้นขนาดเล็กที่ทำท่าทางเดียวกันเป๊ะๆแต่ในมือนั้นกำลังถือวัตถุที่เป็นงาช้างหรือหยกอยู่
อ๋อ
แล้วพอกลับมาดูที่รูปปั้นใหญ่ประกอบกับตำนาน มันก็มีทฤษฎีที่น่าสนใจมาก คือบนเสื้อคลุมของรูปปั้นเนี่ยมีการแกะสลักลวดลายมังกรไว้ 5 ตัวพอดี ซึ่งมันไปพ้องกับตำนานของจักรพรรดิเหลือง หรือหวงตี้ปฐมกษัตริย์ในตำนานของจีน ที่ว่ากันว่ามีมังกร 6 ตัวคอยอารักขา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ บนเสื้อมี 5 ถ้าอย่างนั้นในมือที่กำอยู่ ก็อาจจะกำลังถือมังกรตัวที่ 6 อยู่อย่างนั้นเหรอคะ
เป็นไปได้สูงมากครับ อาจจะถืองาช้างที่แกะสลักเป็นรูปมังกร หรือคทาที่เป็นสัญลักษณ์ของมังกรตัวที่ 6 นี่อาจเป็นหลักฐานที่บอกว่าชาวซูก็นับถือจักรพรรดิเหลืองเป็นบรรพบุรุษของพวกเขาเช่นกัน ซึ่งจะเชื่อมโยงพวกเขากับสายธารหลักของอารยธรรมจีนได้
แล้วเหมือนกับว่าเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะล่าสุดเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง ก็มีการค้นพบครั้งใหญ่อีกรอบ
ใช่ครับ เหมือนกับว่าซานซิงตุยไม่ยอมให้เราลืมพวกเขา ในช่วงปี 2020 ถึง 2022 มีการขุดพบหลุมบูชายัญเพิ่มอีก 6 หลุม พร้อมกับโบราณวัตถุอีกหมื่นกว่าชิ้น
หมื่นชิ้น
ครับ ของใหม่ที่น่าตื่นเต้นก็มี กล่องสำริดฝาทรงเต่าที่ข้างในบรรจุหยกไว้ หรือแท่นบูชาสำริดที่มีคนแบกอยู่ข้างใต้ และที่แปลกสุดๆ คือ รูปปั้นศีรษะมนุษย์แต่มีลำตัวเป็นงู ยิ่งขุดเจอก็ยิ่งเพิ่มความลึกลับเข้าไปอีก
โอเคค่ะ ศิลปะของพวกเขามันน่าทึ่งและหลุดโลกจริง ๆ แต่คำถามที่อยากรู้มากก็คือ ในทางวิศวกรรม พวกเขาสร้างของที่ใหญ่โตและซับซ้อนขนาดนี้ขึ้นมาได้ยังไงคะเมื่อ 3,000 ปีก่อน
นี่คืออีกหนึ่งข้อพิสูจน์ถึงความอัจฉริยะของพวกเขาครับ ซานซิงตุยมีเทคโนโลยีการหล่อสำริดที่สูงมาก และมีเทคนิคเฉพาะตัวที่แตกต่างจากราชวงศ์ซางอย่างชัดเจน เทคนิคเด่นของพวกเขาเรียกว่า การหล่อแบบแยกส่วน คือแทนที่จะหล่อวัตถุขนาดใหญ่อย่างต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทีเดียว ซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้ พวกเขาจะหล่อชิ้นส่วนต่างๆ ขึ้นมาก่อน เช่นลำต้น กิ่งก้าน ใบไม้ นก แล้วค่อยนำมาเชื่อมต่อเข้าด้วยกันในภายหลัง
อารมณ์เหมือนการประกอบโมเดลพลาสติกเลยนะคะ แต่เป็นเวอร์ชั่นยักษ์ที่ทำจากโลหะหลอมเหลว
<laughs> เป็นการเปรียบเทียบที่ดีเลยครับ และพวกเขายังมีนวัตกรรมเฉพาะถิ่นที่ไม่เคยพบที่ไหนมาก่อนด้วย นั่นคือการใช้แท่งโลหะเล็กๆ ที่เรียกว่าแกนกลาง และแผ่นโลหะบางๆ ที่เรียกว่าแผ่นชิม เสริมเข้าไปในแม่พิมพ์
อืม
เพื่อช่วยควบคุมความหนาของสำริดให้สม่ำเสมอและแม่นยำ มันแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในวัสดุและกระบวนการผลิตอย่างลึกซึ้งมาก
แล้วเรื่องสีสันที่พูดถึงก่อนหน้านี้ล่ะคะ อันนี้น่าทึ่งมากเลย
ใช่ครับ นี่คือการค้นพบที่เปลี่ยนมุมมองของเราไปเลย จากเดิมที่เราคุ้นเคยกับภาพโบราณวัตถุสำริดที่เป็นสีเขียวของสนิม แต่ผลการวิเคราะห์ล่าสุดยืนยันว่าเมื่อ 3,000 ปีก่อน วัตถุเหล่านี้ไม่ได้เป็นสีเขียวครับ
อ้าว
ตัวสำริดเองเมื่อหล่อเสร็จใหม่ๆ จะมีสีทองอร่าม และที่สำคัญคือมันถูกทาสีอย่างสวยงามด้วยสีดำและแดงสดใส การค้นพบนี้ทำให้เราต้องย้อนประวัติศาสตร์เทคนิคการทาสีบนโลหะในจีนกลับไปอีกเกือบพันปีเลย
เดี๋ยวค่ะ แปลว่าของที่เราเห็นในพิพิธภัณฑ์ตอนนี้มันคือเวอร์ชั่นที่สีหลุดไปหมดแล้วเหรอคะ ถ้าเป็นเมื่อ 3,000 ปีก่อน รูปปั้นหน้าตาประหลาดพวกนี้จะมีสีทองอร่าม ตัดกับสีแดงสดที่ปากและสีดำที่คิ้วงั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ ลองจินตนาการภาพพิธีกรรมของพวกเขาดูสิครับ ท่ามกลางแสงคบไฟในเวลากลางคืน รูปเคารพสีทองอารามขนาดมหึมาที่มีสีสันสดใส มันคงเป็นภาพที่น่าเกรงขามและทรงพลังจนยากจะบรรยายเลยทีเดียว เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างการใช้ CT สแกนยังช่วยให้เราเห็นร่องรอยของแผ่นทองคำเปลวบางๆ ที่เคยแปะอยู่บนวัตถุบางชิ้น ซึ่งตาเปล่ามองไม่เห็นแล้วด้วย
สรุปได้ว่าซานซิงตุย คืออารยธรรมยุคสำริดที่ยืนหนึ่งมากๆ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงทั้งในแง่ศิลปะ ความเชื่อ และเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาเองโดยสิ้นเชิง การมีอยู่ของพวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่า ประวัติศาสตร์จีนยุคแรกนั้น ซับซ้อนและหลากหลายกว่าที่เราเคยเข้าใจกันมาก
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันปริศนาที่ใหญ่ที่สุดก็ยังคงอยู่ คือการที่พวกเขาไม่ทิ้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรไว้เลยแม้แต่ชิ้นเดียว เราไม่รู้ว่าพวกเขาเรียกตัวเองว่าอะไร ไม่รู้ว่ากษัตริย์ของพวกเขาเชื่ออะไรบ้าง และไม่รู้ว่าพวกเขาคิดหรือเชื่ออะไรกันแน่ ทุกอย่างที่เราคุยกันมา คือการตีความจากวัตถุที่ไม่มีคำบรรยายเท่านั้น
มันน่าแปลกนะคะ อารยธรรมที่สร้างของที่ซับซ้อนขนาดนี้ได้ แต่กลับไม่มีระบบการเขียนเนี่ยนะ
อาจจะมีแต่เขียนบนวัสดุที่ย่อยสลายได้ครับ เช่น ไม้ไผ่หรือผ้าไหม ซึ่งไม่เหลือรอดมาจนถึงปัจจุบัน หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าสังคมของพวกเขาให้ความสำคัญกับการสื่อสารผ่านสัญลักษณ์และพิธีกรรมมากกว่าตัวอักษร ซึ่งก็ยิ่งทำให้พวกเขาลึกลับยิ่งขึ้นไปอีก
เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกลงไปในเรื่องราวทั้งหมดนี้ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามหนึ่งให้ได้กลับไปขบคิดกัน การที่ชาวซานซิงตุยทุบทำลายและฝังสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของตนเองอย่างเป็นระบบ มันคือพิธีกรรมเพื่อส่งของบูชาให้แก่ทวยเทพ หรือมันคือการปิดฉากอารยธรรมของตนเองอย่างสมบูรณ์ เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ที่เมืองจินซาคะ การที่อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เลือกที่จะฝังกลบความทรงจำและมรดกทั้งหมดของตนเองอย่างตั้งใจ มันมีความหมายว่าอย่างไรกันแน่สำหรับวันนี้เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ